ครับผมอ่าเขียนโดย Patrick McDonnell อ่าโอเคนะครับ ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ เป็นนิทาน <laughs> วันนี้เป็นวันพิเศษครับ ซึ่งมันเป็นวันเกิดของมูสของเอิร์ลนะฮะ เอิร์ลเนี่ยเป็นเจ้าหมาตัวหนึ่งนะครับ และมูสเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแมว เป็นแมวตัวหนึ่งนะฮะอ่ามูสเนี่ยต้องการจะให้ของขวัญกับเอิร์ลผู้เป็นเพื่อนรักของเขา แต่จะให้อะไรดีนะครับ มูสก็คิดคิดไปคิดมา เอิร์ลเนี่ยก็เป็นหมาที่มีชามข้าวแล้ว มีที่นอนแล้ว และเอิร์ลก็มีของเล่นไว้ให้แทะแล้วนะครับ เอิร์ลมีทุกอย่างครับ เป็นหมาที่ไฮโซนะฮะ บ้านมีทุกอย่างแล้ว มูสคิดแล้วคิดอีกว่าเราจะให้อะไรกับคนที่เขามีทุกอย่างแล้วนะฮะ คิดไปคิดมา ไม่มีอะไรไงล่ะ มูสจะให้ไม่มีอะไรกับเอิร์ล งงไหมฮะ งงฮะ ตอนนี้ตอนที่ผมอ่านครั้งแรกผมก็งงครับ อ่ะ โลกที่มีข้าวของมากมายมีสิ่งต่างๆเนี่ย มูสจะไปหาไม่มีอะไรได้จากที่ไหน มีใครรู้ไหมฮะ รู้ไหมน้องรู้ไหม รู้ไหมว่าไม่มีอะไรจะหาได้จากที่ไหน
ไม่มีอะไรอยู่ที่ไหน
อ้าว ไม่รู้ไม่รู้ มูสได้ยินแฟรงค์พูดบ่อยๆครับ แฟรงค์คือเจ้าของบ้านนั่นเองฮะ ว่าทีวีไม่มีอะไรดูเลย แต่เท่าที่มูสบอกได้ ทีวีก็มีอะไรให้ดูตลอดเลยฮะ มูสได้ยินดูซี่กับเพื่อนๆบอกว่าไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรจะเล่นเลย แต่ทุกครั้งที่ดูซี่พูดอย่างนี้ดูซี่ก็มีอะไรทำตลอด ดูซี่มีของเล่น ดูซี่มีเพื่อนเล่นด้วย ทำไมถึงไม่มีอะไรทำนะฮะ มิลลี่ก็เลยอ๋อ เสร็จแล้ว ทุกคนเนี่ยมีอะไรทำตลอดเวลาเลยนะครับผม มิลลี่ครับ คุณป้ามิลลี่ คุณป้ามิลลี่ก็กลับมาจากร้านขายของแล้วก็พูดว่าไม่มีอะไรให้ซื้อเลย เฮ้ย มูสได้ยินไม่มีอะไรให้ซื้อ ซื้อไม่มีอะไร เอ้า มูสก็เลยออกไปซื้อไม่มีอะไรที่ร้านขายของครับ คุณผู้ชมครับ เขาก็เลยไปที่ห้าง มูสเนี่ยเป็นเจ้าแมวตัวหนึ่ง ไปที่ห้างเพื่อซื้อไม่มีอะไร โอ้โห มูสเดินไปเลย ห้างบิ๊กซี เปิดเข้าไปปั๊บเซลล์ลดราคาของ มีแต่ของลดราคา แล้วไม่มีอะไรมันอยู่ตรงไหน มูสก็หาตามชั้นต่างๆ หาหาหา ไม่เจอ มีแต่ของใหม่ของล่าสุดของเซลล์ เท่าที่มูสบอกได้ ก็ไม่เห็นไม่มีอะไรขายเลยครับ มูสก็เลยกลับบ้านครับ มานั่งบนหมอนนิ่งๆ นั่งเหมือนที่แมวเขาชอบทำอะครับ นั่งนั่งติดติด เมื่อหยุดตามหาครับ มูสก็พบครับ ไม่มีอะไร มูสไปเอากล่องมาใบหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ไม่มีอะไรลงไปในกล่อง พอใส่ไปเสร็จมูสก็ดูกล่องมันเล็กไปเดี๋ยวเออจะไม่ดีใจเลยไปเอากล่องที่ใหญ่ขึ้นมาเพื่อใส่ไม่มีอะไรลงมาอีก ก็ใส่ฟุบไม่มีอะไรลงไปในกล่องอืมเออน่าจะได้ประมาณนี้แหละนะความรักของเราก็ประมาณกล่องใบนี้ อ่ะใส่ไม่มีอะไรไปเต็มกล่องแล้ว ก็แบกของขวัญไปแบกเอาไปจะให้เออนะ ให้ฉันหรือนี่เออถามเจ้ามูส มูสนายไม่มีอะไรให้ฉันก็ได้นะนี่เจ้าเออทำเป็นพูดอ่าเล่นตัวเล่นตัว ใครบอกเออว่าฉันจะไม่มีอะไรให้ล่ะ มูสคิดในใจ เออแกะของขวัญที่มูสให้ครับผม พัง งงเออก็งงเฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรอยู่ในกล่องนี่เออพูดครับผมใช่ไม่มีอะไร มีแต่ฉันกับเธอไงล่ะ แล้วทั้งสองหมาแมวก็กอดกันครับ แล้วมูสกับเอิร์ลก็อยู่นิ่งๆ พอใจกับไม่มีอะไร และพอใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง จบครับผม
เย้
อ่านี่เล่มนี้ น่ารักดีผมก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงๆ
นะเนี่ย
อ่าอ่าโอเค
เลยแบบ
เป็นยังไง